หมอบอกว่ามีเห็นกับไขมันพอกตับ กังวลเนี่ยว่าจะเป็นตับแข็งหรือเป็นมะเร็งตับพอดีน้องสาวเขาแนะนำumiมาก็เริ่มทานมาเรื่อยๆเราไปหาหมอตรวจอีกรอบหนึ่งหมอก็บอกว่า ไขมันพอกตับเนี่ยก็ค่อยๆลดลงนะ ชื่อนางสาวสุภากิจกำจัดภัยนะคะปีนี้อายุ 66 ปี อาชีพเมื่อก่อนเนี้ยคือเป็นเจ้าหน้าที่แผนกฝ่ายอะไหล่ฝ่ายบริการของศูนย์รถอย่างหนึ่ง แต่ตอนนี้เกษียณตัวเองออกมาเองเพื่อมาดูแลพี่ชายที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ช่วงประมาณสักปีฝ่าๆมาเนี่ย
ครับ
ก็มีคือไปหาหมอตรวจประจำปีนะคะแล้วก็ หมอเจาะเลือดมาตรวจผลเลือดออกมาก็หมอบอกว่ามีเห็นกับไขมันพอกตับ เพราะปล่อยทิ้งไว้นานๆเนี่ยเราก็แก่แล้วก็กังวลเนี่ยว่าจะเป็นตับแข็งหรือเป็นมะเร็งตับได้ ก็ไม่อยากจะทานยาเยอะด้วยพอดีน้องสาวเขาแนะนำumiมานะคะเป็นเจลumiมาก็เริ่มทานมาเรื่อยๆทานมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วแหละ พอไปหาหมอตรวจอีกรอบหนึ่งหมอก็บอกว่าผลเลือดไขมันพอกตับเนี่ยก็ค่อยๆลดลงนะ เราก็ยังต้องทานต่อไปเพื่อสุขภาพของเราเอง
แล้วเริ่มต้นทานตัวumiได้นานขนาดไหนถึงค่าไขมันหรือไขมันพอกตับดีขึ้นนะครับ
ก็ทานมาได้สักประมาณ 5-6 เดือนแล้วอะมันก็พอไปตรวจอีกรอบหนึ่งไขมันมันก็ค่อยลดลงลดลงมาอยู่ ตรวจทุก4 เดือนค่ามันก็แบบว่าดีขึ้นมาเรื่อยๆหมอก็บอก ดีขึ้นทุกระดับมาตลอดอะคือว่ามันจะ ให้มันเหมือนปกติเหมือนเดิมอะมันก็คงต้องใช้เวลานิดหน่อยเพราะว่าเราอายุเยอะแล้ว ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเราเอง
คิดยังไง
ก็ที่สัมผัสได้จากการทานumiประจำก็คือการที่เราเคยเป็นหวัดบ่อยเราก็จะเป็นน้อยลง ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ไอจามเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีกับเขาตอนเช้าตื่นมาปกติจะชอบจาม ก็ตอนนี้ก็ไม่ค่อยจามเท่าไหร่แล้วเพราะว่าเราทาน ทุกวันทุกวัน วันละซองตอนเช้าๆมันก็เลยทำให้ร่างกายเราแข็งแรงและสดชื่นขึ้น แล้วอย่างพี่ต้องดูแลพี่ชายที่ ไม่สบายอยู่พี่ก็ต้องทำร่างกายพี่ให้แข็งแรงขึ้นเพื่อจะได้ดูแลพี่ชาย ไปอีกสักพักใหญ่ๆกว่าเขาจะแข็งแรงด้วยขึ้นมาด้วย เราเองเราก็ต้องทำให้ร่างกายเราแข็งแรงอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับตัวเราอ่ะมีภูมิต้านทานดีขึ้นเพราะไปหาหมอ ไม่มีอย่างอื่นแทรกซ้อนเลยอ่ะ
กินยังไงเวลาไหนบ้างนะครับ
ส่วนมากพี่จะกินตอนเช้าซองหนึ่งกับก่อนนอนซองหนึ่ง แล้วตอนหลังก็เลยเอาไปแช่เย็น พอกินมามันก็เลยชื่นใจ ทานง่ายขึ้นอร่อยขึ้น
อร่อยขึ้น
ก็เคยกินแบบเม็ดเหมือนกันนะแต่มันไม่เห็นได้ผลเท่าไหร่ ก็เลยเลิกกินแบบเม็ดแล้วก็หันมากินเจลอย่างเดียวเลย
อืมก็คือกินมา1 ปีแล้วรู้สึกว่ามันคุ้มไหมฮะ
คุ้มนะคะ คุ้มกับตัวเราอะเราว่าสุขภาพเราดีขึ้นก็มีพวกคนทั้งแถวแถวเพื่อนๆข้างบ้าน พวกพี่สาวที่นานๆเจอกันทีหนึ่งเขาก็จะบอกหน้าตาดีขึ้นนะสดชื่นขึ้น ก็ได้แต่บางทีก็แนะนำพี่เขาไป ว่ากินอันตัวนี้ตัวนี้เพื่อดูแลสุขภาพเรา
อืม
คือถ้าเผื่อเราต้องการจะดูแลสุขภาพเรา ให้เรามีอยู่กับลูกหลานหรือญาติพี่น้องเราไปอีกนานๆก็น่าจะทานนะคะเพราะว่ามันจะคุ้มเพื่อดูแลสุขภาพเรามันไม่ได้แพงเกินไป
ผู้สูงวัย ทำไมเหมาะกับกินเจลมากกว่าเม็ดครับ
เพราะว่าทานเจลอ่ะมันเหมือนกับเราก็ดื่มน้ำเพราะมันจะใส่ กลืนลงไปได้สะดวกแต่เป็นเม็ดเนี่ยที่กินแล้วมันติดคอมันมีสิทธิ์สำลักได้ถ้าคนแก่ที่ว่ามันกลืนอะไรลำบากเนี่ย มันจะสำลักแล้วทำให้ ขาดอากาศหายใจได้แต่เป็นเจลเนี่ยเราสามารถจะกลืนเข้าไปอย่างสบายๆไม่สำลักไม่อะไรแค่ดึงเปิดฝาเอานิดนึงแล้วก็ดูดดูดดูดเข้าไปมันก็ ลงคอหมดแล้วสบาย นี่นะคะกินวิธีการก็คือแค่แกะอันนี้ออกมานะคะแล้วก็ ดูดเข้าไป แค่นี้เองนะคะ มันทำให้ส่วนร่างกายเราสดชื่น ไม่มีอะไรที่ทำกินแล้วจะไม่สดชื่นได้เท่าตัวนี้เนี่ยตัวนี้กินแล้วสดชื่นมากๆถ้าเกิดใครอยากจะรักษาสุขภาพทานตัวนี้umiเนี่ยนะคะเป็นอาหารที่ทานแล้วคุ้มสุดๆกับสุขภาพของเราค่ะ